อันนี้นะคะเราเย็บซิปซ่อนเสร็จละเดี๋ยวเราจะเย็บ ซับในเนี่ยติดถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้สอยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เราจะใช้วิธีเย็บคือแข็งแรงกว่าดูจากพวกงาน ในห้างอะค่ะ หนังที่มีงานที่แบบยี่ห้อห้างดังๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีเย็บ เราก็อย่างนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนซิปเปลี่ยนตีนผีก่อนนะคะ เป็นตีนผีที่สำหรับติดซิปธรรมดาค่ะ ตรงนี้ค่ะเขาจะได้หลบฟันได้นะคะ พอเราเปลี่ยนตีนผีแล้ว เราก็รูดซิปลงมาค่ะ ตัวซับในเนี่ยเราก็ เดินกันตึงไว้ก่อนนะคะกันตึงแล้วก็กันยืดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จับอย่างนี้เลยค่ะ จับคอเสื้อเนี่ยลงมาหัวซิปตรงนี้ตัดออกสักหน่อยนึงนะคะไม่งั้นเขาจะเยอะเกินไปเขาจะแข็งค่ะ อันนี้เข้าได้เลยนะคะไม่ต้องเนานะคะ จับลงมาอย่างนี้เล็งให้เส้นที่เรารีดนะคะตรงกับแนวซิปนะคะเพราะว่าเส้นที่เรารีดก็คือเส้นกิ้งเนี่ยค่ะ เวลาเย็บเนี่ยดึงตัวซิปเนี่ยให้ตึง นะคะ ตอนที่เย็บซับในติดนะคะ ดึงตัวซิปให้ตึงแต่ว่าตัวซับในเนี่ย จับอย่างเงี้ยจับหย่อนๆนะคะอย่าไปดึงตึงนะคะถ้าตัวซับในตึงจะทำให้ซิปโก่ง ทำซับในให้หย่อนๆหน่อยนะคะ พอเย็บมาจะถึงใกล้ก้นซิปเนี่ยนะคะ เราก็เล็งตัวซับในเนี่ยพี่หงยังไม่ได้ต่อกลางเดี๋ยวใส่ซิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกลาง คือมันจะจับง่ายกว่าก็แล้วแต่สะดวกนะคะแล้วก็ตะเข็บข้างเนี่ยพี่หงยังไม่ได้เข้า เราก็เล็ง เขาเนี่ยค่ะ ให้อยู่แนวกลาง ของตะเข็บอย่างเงี้ยตลอดแนวนะคะ เวลา เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่ปิ้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จับซิปเนี่ยให้ตรงกับตะเข็บนะคะกลางซิปให้ตรงกับกลางตะเข็บแล้วก็เส้นกลิ้งเนี่ยค่ะให้ตรงกับกลาง ตะเข็บเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นตูดซิปแล้วนะคะ พอถึงตรงเนี้ยหัวซิปตรงเนี้ยค่ะเขาจะ หนาใช่ไหมคือจะยกตีนผีขึ้นแล้วดึงซิปขึ้นไปก็ได้หรือว่าเราจะเลี้ยวออกมาสักนิดนึงไม่ต้องเย็บให้ไปโดน ถอยออกมาสักหน่อยนึงนะคะ คือวิธีเย็บอะค่ะเราก็เลี้ยวออกมาสักหน่อยนึง แล้วก็ให้ตัวซับในเขาหย่อนๆนะคะ ระวังซิปเนี่ยเขาจะพลิกไป ระวังซิปนะคะให้เขาอยู่ให้ตรงตะเข็บกลางนะคะ แล้วก็ตัวตะเข็บซับในด้วยนะคะ พอถึงก้นซิปแล้วเราก็หยุดนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เดี๋ยวเวลาเราจะเย็บซับในสองข้างเนี่ยค่ะเราก็จะเย็บแล้วก็หยุดกันตรงนี้นะคะ ที่เรากิ้งเอาไว้นะคะ คือเราจะต้องมีตำแหน่งกิ้งเอาไว้ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ฝั่งหนึ่ง นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเย็บอีกฝั่งหนึ่งพอเย็บอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยจับตรงนี้ค่ะ ตัวซับในกับซับใน เย็บอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็จับซับในกับซับในมาเย็บกันแล้วก็หยุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะหยุดให้เหนือหางซิปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ตะเข็บเขาก็จะต่อกันทีนี้ ตรงข้างบนเนี่ยค่ะ เราก็สามารถ อันนี้นะคะ ตรงที่ข้างบนเราเย็บเนี่ยค่ะเราก็ พลิกเขาออกมาอย่างนี้ได้เลย จับออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปรีดอีกทีหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะแล้วอย่าลืมติดกระดุมแปะด้วยนะคะ